สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราไม่ได้เล่นเกมนะครับ เราจะมาดูคลิปฮานะครับผม เพราะว่า ผมไม่ได้เล่นเกมหรอกนะครับ เพราะว่าเกมผมเปิดไม่ได้เกมค้างเลยฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูช่องที่มันฮาที่สุดนะฮะ ก็คือช่องพี่อาร์มนะผมนั่นเองนะครับผมแฟนเนี่ย เดี๋ยวพร้อมแล้วไปชมกันคลิปไปชม คัดเอาใหม่ เดี๋ยวเราจะไปเล่น โอ้ยคัดเอาใหม่ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เพราะว่า คลิปนี้ฮามากนะครับ ไปชมได้เลยนะครับผม
ถามปีนี้อยากได้อะไร รีบตอบอย่างไว อยากได้เมียใหม่สักคน
โอ้เมียมองหน้าใหญ่ละ
เอาที่ฟุ้งฟริ้ง มุ้งมิ้งขี้เล่นสุขสน เพราะเบื่ออีกคน นอนกลนอยู่หน้าพัดลม
สองคนนะพัดลม
แก่ง่ายตายช้าชอบด่าชอบเถียง อยากโดดระเบียง เวลาเธอว่าเธอบน เมียฉันไงเล่า จับผิดเหมือนเราเป็นโจร วันนี้ฟ้าเปิดอีกหน คำถามเมียช่างโดนใจ ทั้งบ้านและรถ เงินสดพี่ก็ไม่เอา อยากได้พิตตี้สาวๆเอาไว้แก่เหงาหัวใจ ตอนเธอไม่อยู่ จะได้มีคู่เคียงกายยามที่เธอไปเล่นไพ่ จะได้ไม่เหงากะมน เมียจ้าน่ารักมากๆรู้ไหม คำถามโดนใจ พี่รอมาตั้งหลายหน อยากหอมสักฟอดอยากกอดแน่นๆเหลือทน สิ่งที่พี่ขอหน้ามน ไม่มากเกินไปใช่ไหม ทั้งบ้านและรถ เงินสดละพี่ก็ไม่เอา อยากได้พิตตี้สาวๆเอาไว้แก่เหงาหัวใจ ตอนเธอไม่อยู่ จะได้มีคู่เคียงกาย ยามที่เธอไปเล่นไพ่ จะได้ ไม่เหงากะมน เมียจ้าน่ารักมากๆรู้ไหม
โอ้โหถือฝาหม้อมารอเลยเว้ย
คำถามโดนใจ พี่รอมาตั้งหลายหน อยากหอมสักฟอดอยากกอดแน่นๆเหลือทน สิ่งที่พี่ขอหน้ามน ไม่มากเกินไปใช่ไหม อยากหอมสักฟอดอยากกอดแน่นๆเหลือทน
แล้วเมียจะจัดการแล้วครับ
สิ่งที่พี่ขอหน้ามน ไม่มากเกินไปใช่ ไหม
นี่ เตะละ
อะไรเนี่ยอยากได้
เมียอยากได้ผงซักฟอกเนี่ยตีให้หัวแตกเลย <laughs> โอ้ นะฮะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเพราะว่า คลิปนี้โคตรฮาเลยฮะ เดี๋ยวเราไปคลิปต่อไปดีกว่าครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับหลังจากคลิปที่แล้วที่ลงไปมีคนบอกว่าขอให้รีวิวกีตาร์สีทองตัวนี้หน่อยนะครับเดี๋ยวจะเล่นแล้วก็ร้องให้ฟังสักเพลงหนึ่งนะครับจะได้รู้ว่าเสียงเป็นไงเนาะมา
เมียมองหน้า ฟังเลยครับ เชิญครับ
รักแรกมันลืมยากฉันคนลืมยากแม้จะนานเท่าไร ไม่มีวันที่จะจางหายเธอสบายดี ไหม เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆอยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉัน ชีวิตเธอเป็นไงคิด
อันนี้เพลงรักแรกนะฮะ เป็นเพลงประกอบละครภาพยนตร์อะไรประมาณนั้นนะฮะ
ถึงกันบ้างไหม ส่วนฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆก็หวังแค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นจะสุขใจกว่าฉันอยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรารักกัน นะครับกีตาร์ตัวนี้ก็เสียงประมาณนี้นะครับผมนี่
ร้องให้ใครฟัง
ฮะ
ร้องให้ใคร
หนูพี่ทำคลิปรีวิวอยู
เดี๋ยวค่อย่ไปตัดออกก็ได้ค่ะร้องให้ใคร คิดถึงมากใช่ไหมเนี่ยทำไมต้องเลือกเป็นเพลงนี้ด้วยอะคะ
พี่ เปล่าก็พี่ก็ร้องเพลงมันกำลังดังเลยช่วงนี้เป็นกระแสเลย
อ้าว เพลงมันเพราะอ่ะน้อง
แล้วทำไมต้องเลือกเพลงนี้
พี่ก็เลย
เพลงดังๆมีต้องเยอะ นี่พี่อยากเล่นกับหนูใช่ไหมเนี่ยพี่จะเอาใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยว หนูจะไปไหนเดี๋ยวหนูจะหยิบอะไรมาเดี๋ยวก่อนใจเย็น
ไปแล้วเอาไปแล้ว เอาแล้วเมียมองหน้าใหญ่แล้ว
เฮ้ยใครโทรมาวะ
ฮัลโหล
แฟนเขามองหน้าใหญ่
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เออฮัลโหลว่าไง
ได้ยินปะ
ดู
เอ้ยได้ยินปะวะสัญญาณไม่ค่อยดีเลยว่ะฮัลโหล
ตาดูตา
เออได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
เออว่าไง
เออกูจะถามว่ามึงว่างปะ
ก็ไม่ค่อยว่างว่ะมีอะไรปะวะ
อันนี้จะเป็น
ไม่เป็นไรมึงกูพูดแป๊บเดียว
เพื่อนๆที่เล่น GTA V นั่นแหละนะครับ
เออเออเออมีอะไรว่ามาเลย
เพื่อนกูที่มึงบอกว่าน่ารักอ่ะกูไปขอไลน์มาให้แล้วนะ
เชี่ย มึง
เออแล้วเดี๋ยวกูส่งให้ในแชท
เชี่ยกูอยู่กับแฟน
เอ้าเชี่ยมึงอยู่กับแฟนเหรอ
เออ
มึงกูขอโทษกูขอโทษแค่นี้นะแค่นี้นะแค่นี้นะ
งาน
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหนูใจเย็น
ใคร
เพื่อนมันโทรมา
ใครแล้วใครบอกใครน่ารักอะไร
ไม่พี่ก็แบบอัธยาศัยไงก็แค่อยากรู้จักเพื่อนของเพื่อน
แล้วอะไรคืออยู่แล้วทำไมต้องไปอยากรู้จักเขา
อัธยาศัยไงเราไม่ได้บอกเป็นเพื่อนใส่
อัธยาศัยอะไรแล้วมาขอลงขอไลน์อะไรกัน
ก็เผื่อไว้คุยงานคุยอะไรไง
คุยงานอะไร
ก็เขาทำสายงานแบบคล้ายๆเราอะไรเงี้ยรู้จักกันไว้มันก็ดีนะ
มันไม่ใช่เรื่องเลยนะพี่จ่า
คลิปแกล้งอีกแล้วอ่ะตัวดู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 นี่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  เอ๊ะเป็นไงบ้าง
คลิปแกล้งหรือมันอัดคุยกับพี่
คลิปแกล้งโอ้อ่ะดีกันดีกัน โอ้โหกดเป็นฟืนเป็นไฟเลยเมื่อกี้ว้าว
มันจะกัดแล้วมันจะกัดแล้ว
เกือบโดนขวดน้ำปลาฟาดหัวแล้วเนี่ยถ้าเข้าโรงพยาบาลนี่อายเขาแย่เลยเนี่ย ดีดี
เดี๋ยวคลิปต่อไปเลยนะครับผม
หนูพี่มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง มันจะมีคุณหมออยู่คนหนึ่งอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งคุณหมอคนนี้เก่งมากด้วยความที่ว่าคุณหมอเก่งเนี่ยโรงพยาบาลก็เลยมีคนไข้มาเยอะมากอยากจะมารักษากับคุณหมอคนนี้แล้วคุณหมอเขาก็จะทำงานเป็นกะใช่ไหมล่ะกะเช้ากับกะบ่ายคราวนี้เนี่ยตรวจกะเช้าเสร็จแล้วก็เลยว่าจะไปกินข้าวเที่ยงสักหน่อยก็เลยสั่งพยาบาลบอกว่าเดี๋ยวคนที่มารอพบหมอเนี่ยให้แก้ผ้าแล้วนอนรอบนเตียงให้หมดเลยนะเวลาตรวจเนี่ยได้สะดวกสะดวกง่ายๆไงคราวนี้พยาบาลก็ได้ค่ะได้ค่ะก็เลยสั่งให้คนที่มารอพบหมอเนี่ยแก้ผ้าให้หมดแล้วขึ้นไปนอนรอบนเตียงมีคนไข้คนหนึ่งบ่นกับอีกเตียงว่าไอ้หมอคนเนี้ยมันบ้ากูแค่ปวดฟันจะมาตรวจฟันเองไอ้กูแก้ผ้านอนรออยู่บนเตียงจะบ้าหรือเปล่าไอ้หมอคนเนี้ยไอ้เตียงข้างๆมันก็พูดว่าเธอยังดีนะที่ยังปวดฟันฉันเนี่ยมารอเก็บบิลค่าไฟต้องมานอนรออยู่บนเตียงเนี่ย
มาแล้ว
มาหาหมอแก้วค่ะ
มาแล้ว
คลิปนี้สนับสนุนโดย
คุยกับหมอเอาหมอขึ้นเตียงคนไข้ก็ ไม่รู้นะครับผม นะเดี๋ยวคลิปต่อไปเลยดีกว่า
หนู พี่มีเรื่องมาเล่าให้ฟังอีก มันมีเพื่อนสองคนมันไปตั้งแคมป์กันบนภูเขา
เออ
สูงเลยพยายามจะไปล่าสัตว์กันก็พาปืนกันไปคนละกระบอกอากาศวันนั้นอะแย่มากร้อนสุดๆมีคนหนึ่งสุขภาพไม่ค่อยดีเป็นลมล้มลงไปกับพื้นเลยหมดสติตายหรือเปล่าก็ไม่รู้ไอ้เพื่อนอีกคนหนึ่งกดมือถือเลยโทรศัพท์มือถือโทรหาเบอร์ฉุกเฉินศูนย์ช่วยเหลือฉุกเฉินที่อยู่ตีนเขา ก็โทรไปหาเสร็จปั๊บศูนย์ฉุกเฉินก็รับสายไหมสวัสดีค่ะเบอร์ฉุกเฉินค่ะมีอะไรให้เราช่วยเหลือคะไอ้เพื่อนคนที่โทรไปอ่ะมันก็ตื่นเต้นใหญ่เลยบอกว่า ผมไม่รู้จะทำไงดีครับคือเพื่อนผม หมดสติไปไม่รู้ว่าตายหรือเปล่าครับเนี่ยที่ศูนย์ฉุกเฉินเขาก็เลยบอกไปว่าคุณใจเย็นๆก่อนนะคะคุณต้องแน่ใจก่อนนะคะว่าเพื่อนคุณเสียชีวิตหรือเปล่าสักพักเสียงดังมาจากบนภูเขาเสียงปืนดังสองนัดโป้งโป้งแล้วเขาก็คุยโทรศัพท์โอเคครับแล้วทำไงต่อครับ
หัวเราะอะไรขนาดนั้นวะ <laughs> คือคำเหมือนลิงนะผมบอกไว้ก่อนนะ คลิปต่อไปเลยดีกว่านะครับผม
ทำไมอ่ะ
ถูพื้นฉี่
พี่มีเรื่องมาเล่าให้ฟังฟังไหม
ถูเพื่อน
อ่ะฮะ เราไปถูไป
เอา หัวเราะต่อย
มันมีคนฝรั่งกับคนจีนไปเที่ยวสวนสัตว์ด้วยกันใช่ป่ะ
เออ
มันไปด้วยกันแล้วทีนี้มันก็ไปกับไกด์ คราวเนี้ย
ไกด์เอาไปกับไกด์ใช่ไหม
ไปเจอกรงเสือ คนฝรั่งก็ชี้เสือใหญ่เลยตื่นเต้นบอกวู้ฮู้ oh my god tiger tiger this is a tiger คนจีนก็มองเสือโอ้เสือเสือเสือใช่แล้วมันคือเสือมันคือเสืออย่างนี้เลย เสร็จปุ๊บใช่ป่ะเดินไปเจอกรงช้างอีกเดินสวนสัตว์ไปเรื่อยเงี้ยแล้วก็เจอกรงช้างใช่ไหม ฝรั่งก็ชี้โอ้ elephant elephant ฝรั่งไม่เคยเห็นช้างตัวเป็นๆตื่นเต้นใหญ่เลยคนจีนก็โอ้โหช้างช้างตัวใหญ่เลยอะอย่างนี้เลยใช่ไหม เสร็จปุ๊บเดินไปอีกเจอกรงลิง ลิงมันกำลังฉี่อยู่ไง ลิงมันฉี่อยู่
ลิง
ฝรั่งเห็นลิงแล้วโอ้โห
ลิงชีอยู่ลิงชีอยู่
oh my god monkey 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 คนจีนตบฝรั่งเลยหัวทิ่มกรงลิงเลยบอก monkey พ่องมึงสิมังเยี่ยวมึงก็เห็นอยู่ว่ามังเยี่ยวมังเยี่ยวอ่ะ
คือมังคีมังคีมังเยี่ยวมังเยี่ยวพี่น้องกันแน่ๆเลย แปลกเนาะครับผม เอาล่ะเดี๋ยวไปคลิปสุดท้ายเลยนะครับผม คลิปที่นักคอมนี่ครับเชิญครับผมไปชมคลิปนักคอมได้เลยนะครับ
ที่รัก พี่มีเรื่องมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวค่อยดูการ์ตูนอ่ะของพี่สนุกกว่าเยอะ มันมีปราสาทหนึ่งใหญ่ๆเลยแล้วพระราชาใช่ป่ะเขาก็มีลูกสาวลูกสาวนี่ก็เป็นแบบเจ้าหญิงอะไรเงี้ยคราวนี้ลูกสาวก็โตพอลูกสาวโตแล้วเนี่ยราชาก็เลยประกาศว่าเราอ่ะต้องหาคนมาแต่งงานกับลูกสาวเราแล้วได้แล้วเพราะลูกสาวเราเป็นสาวแล้วโตแล้วต้องมีครอบครัวมีเจ้าชงเจ้าชายหรือถ้าไม่มีเจ้าชายฮะก็ต้องเป็นบุคคลที่มีความกล้าหาญมีความสามารถสูงเพื่อที่อนาคตจะมาเป็นเจ้าชาย คราวนี้พระราชาก็ประกาศทั่วสารทิศเลยบอกว่ามาเจอกันที่เมืองวันนี้แล้วถ้าใครผ่านบททดสอบคนนั้นจะได้แต่งงานกับลูกสาวได้เป็นเจ้าชายนี่ พอมาถึงวันที่นัดหมายใช่ไหมโอ้โหคนทั่วทุกสารทิศมาล้อมปราสาทเลยราชาเขาสั่งให้ขุดรอบปราสาทเลยให้เป็นแม่น้ำรอบปราสาทพอขุดรอบปราสาทเป็นแม่น้ำจระเข้ปล่อยเลยบางบ่อนี่มีฉลามมีอะไรเงี้ยพระราชาก็เลยประกาศต่อหน้าประสบนิกรว่าถ้าใครว่ายน้ำจากฝั่งตรงนู้นข้ามมาที่ฝั่งปราสาทได้เป็นเจ้าชายเลยแล้วเดี๋ยวจะตบรางวัลให้อย่างงามโอ้โหคนก็เฮ้ยกล้ากลัวกลัวไม่กล้าว่ายน้ำข้ามมายังไงดีวะงึกงักงึกงักงึกงักสักพักมีคนหนึ่งกระโดดลงน้ำว่ายน้ำขึ้นมายังเร็วขึ้นมาตรงฝั่งปราสาทได้ พระราชาและทุกคนประสงค์นิกรทุกคนปรบมืออย่างปลื้มปิติ บอกโอ้โห คนนี้เก่งมากจริงๆ ก็เลยขึ้นไปบนหอคอยคุยกับพระราชา พระราชาก็ประกาศเลยว่า นายนี่เป็นคนมีความสามารถ เดี๋ยวฉันจะยกบัลลังก์กับลูกสาวให้เลย ไอ้ชายคนนั้นบอก ผมไม่เอา พระราชาก็เลยบอก งั้นฉันยกกองทหารให้เลย เป็นนายพลไป ไอ้ชายคนนั้นก็บอก ผมไม่เอา งั้นเอางี้ให้ข้าตบแก้วแหวนเงินทองเป็นรางวัลให้เจ้าก็แล้วกัน ไอ้ชายคนนั้นก็บอกไม่เอาอีก พระราชาก็จนใจแล้วถาม แล้วเจ้าอยากได้อะไร ไอ้ชายคนนั้นก็ตะโกนต่อหน้าประสงค์นิกรเสียงดังเลยว่า กูอยากรู้ว่าใครเป็นคนถีบกูลงน้ำ
ราชาคนหัวร้อนครับ ใครถีบกูลงมา <laughs> อ่ะ ก็ โอเคครับผมต้องขอลาผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็คลิปมาหาก็ไปดูช่องคุณอาร์มได้เลยนะครับ พี่อาร์มก็ได้นะครับผม เอาละวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย